พาผู้จัดการแพรวมาดูที่ ใช่ละ คน ไปไปกรุงเทพปะ ขวา นี่ นี่หาเขาสิล่ะอยู่บ่ ฮะ
อืม
ไปใส่มาอยู่บ่นี่ บ่อยู่
มีแต่ไข่
อ๋อนี่มันเถียงนาเขาตัวนี้ คิดว่าคนนอนไม่ใช่นี่หว่า เถียงนาเขา
เขาก็ผูกปูเสื่อปูเปไว้อยู่นะ
อืม นี่แล้วว่าจะมาปลูกต้นไม้อะไรแถวนี้แหละโอ้ดินมันอันนั้น นี่มันสุด
มันต้องถมต้องนาน
แม่เขาเพิ่งถม เนี่ยดินดีแล้วเนี่ย ดินดีมากเลย
รู้ได้ไง
ก็ดีนะหน้าดินเนี่ยดูดินมันดำ ดินมันดำดีมาก เนี่ย ปลูกลีลาวดีให้เราอีก
อันไหนต้นสายที่ดินหรอ
นี่ไง จากเสานี่ไปถึงเสาโน่น
อู้ยที่ใหญ่
ใหญ่แล้วเกือบสองงาน
ที่ใหญ่มากเลย
<laughs> มหาศาลเลย มันสแควร์ไว้แถวนี้วะ
ทักครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ะน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมมาชอบครับ ชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเลย